เรามาดูลัคนาราศีกันก่อน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนี้ ท่านจะดู เป็นผู้ที่มีคนนับหน้าถือตา จะเจรจาอะไร ก็ดู น่าเชื่อถือได้ เป็นคนมีวาจาซื่อสัตย์ พูดจริงทำจริง มีคนรักใคร่มากมาย ท่านที่อยู่ในราศีกัน มีดวงชะตาช่วงนั้นไม่ค่อยดี และอีกอย่างหนึ่งท่านก็ไม่ค่อยอยู่กับที่ ชอบออกนอกไปท่องเที่ยวเพื่อหางานทำอยู่ตลอดเวลา ท่านที่อยู่ในราศีกัน ถ้าท่านเกิดกลางวัน ในวันอาทิตย์ ในตอนนั้น ช่วงที่เป็นเด็กก็จะ มีอุปสรรคบ้างแต่ก็พอถึงตอน กลางคน หรือตอนชรา จะมีความสุขกายและสุขใจมาก แต่ท่าน ที่เกิดในตอนกลางคืน จะมีบุญและบารมีมาก จะมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลัง ท่านที่อยู่ในราศี กัน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวัน อาทิตย์ ถ้าท่านจะทำการค้าขาย ก็จะยังขายไม่ค่อยดีต้องรอไปอีกสักพัก ถ้าท่านทำงานเกษตรกร ก็จะได้ดี ถ้าท่านทำงานรับราชการ ก็จะพอมีพอใช้ สำหรับลัคนาราศีกันนี้ถ้าหากว่าท่านเกิดในวันจันทร์ ชีวิต จะอุดมสมบูรณ์ถ้าเป็นข้าราชการ ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าทำงานที่ดี ถ้าหากว่าท่านทำการเกษตร ก็จะได้ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไรนัก สำหรับลัคนาราศีกันถ้าหากว่าท่านเกิดในวันอังคาร จะมีปัญหาทางจิตใจ จะเป็นคนใจน้อยบางทีกับคนรัก จะไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่เรื่องการหาเงินหาทองนั้น ท่านเป็นคนที่หาเก่งมีเงินมีทองไม่ขาดมือ ถ้าทำราชการก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโต สำหรับลัคนาราศีกัน ถ้าหากว่าท่านเกิดในวันพุธกลางวัน จะเป็นคนที่มีอิทธิพล มีลูกน้องมากมาย เป็นคนที่เรียกว่าใจนักเลงใจถึง ชอบลงทุน ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน จะมีจิตใจชอบทำบุญสุนทาน ถ้าหากว่ารับราชการ ก็จะมีตำแหน่งใหญ่โต ถ้าหากว่าท่านค้าขาย ก็จะขายดิบขายดี สำหรับลัคนาราศี ท่านที่อยู่ในราศีกัน ถ้าหากว่าท่านเกิดในวันพฤหัส ชีวิตของท่านก็จะราบรื่น จะทำอะไรก็ไม่มีอุปสรรค เป็นคนขยัน เป็นคนใจดี ชอบทำบุญสุนทาน สำหรับลัคนาราศีท่านที่อยู่ในราศีกัน ถ้าหากว่าท่านเกิดอยู่ในวันศุกร์ เป็นคนใจดี มีสุขภาพจะไม่ค่อยดีหน่อย บางครั้งก็จะเจ็บออดออดแอดแอด ถ้าหากว่ารับราชการก็จะมีตำแหน่งที่ดี มีคนรักใคร่มากมาย ถ้าท่านค้าขายก็จะรุ่งเรือง ท่านที่เกิด ในวันเสาร์ของลัคนาราศีกันนั้น จะเป็นคนใจร้อนแต่พูดจริงทำจริง ชอบเอาแต่ตุใจตัวเอง ถ้าค้าขายก็จะขายดี มีเงินมีทองไม่ขาดมือ มีบริวารมากมาย ที่ทำนายมานี้นั้นสำหรับท่านที่อยู่ในราศีกันเท่านั้น ถ้าท่านมีอายุ 30 ถึง 60 ท่านจะเป็นผู้นำ จะมีคนยกย่องให้เกียรติ นับหน้าถือตา ถ้ารับราชการก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าทำการค้าขาย ก็จะขายดี ถ้าท่านทำการเกษตรกร ก็จะได้ผลผลิตยิ่งดี และอาจจะเป็นผู้นำชุมชนไปอีกก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ ก็จะได้เลื่อนยศสมณศักดิ์ขึ้นไปอีก ทั้งหมดนี้ เป็นการทำนายทายทักในราศีกันเท่านั้น ดวงของท่านจะดีตั้งแต่เดือนกันยายน ไปจนถึงเดือนตุลาคม ท่านฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันต่อไป